สาม ขั้นตอนการสมัคร Gmail ให้ผ่านอย่างรวดเร็ว Sugar IT ยินดีต้อนรับ ก็พบกับ Sugar IT นะคะ ก็ Sugar IT วันนี้นะคะ ก็จะมานำเสนอในเรื่องของการสมัคร Gmail นะคะ ทีนี้การสมัคร Gmail เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ก็คือเราสามารถใช้ได้ทั้งการเปิดช่อง YouTube นะคะ หรือการการเปิดเพจนะคะในการสมัครใช้แอปต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราล้วนต้องใช้ Gmail เนี่ยหมดเลยนะคะ จะมีวิธีการสมัครยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะในส่วนของการสมัคร Gmail นะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Google นะคะ โอเค เราก็จะพิมพ์ว่า สมัคร Gmail ก็จะมาที่ตรงนี้เลยนะคะ ก็มาที่ตรงนี้นะคะ การสร้างบัญชีเอ่อตรงนี้นะคะในส่วนของการเอ่อใส่ชื่อนะคะ หรือนามสกุลเนี่ย เพื่อนๆอาจจะใช้ชื่อชื่อจริงก็ได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นชื่อสมมุติก็ได้นะคะ ในส่วนของดิฉันนะคะ ก็จะเอ่อใช้ชื่อ Sugar Sugar L U X Sugar Lux อ่า Sugar Lux นะคะ ทีนี้เอ่อเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะขึ้นเป็น Gmail ที่ใช้ได้นะคะ หรือเป็นตรงนี้เขาจะให้เราเลือกอืมว่าเป็น at gmail dot com นะคะเอ่อใช้ตัวไหนดีก็เอาเป็นตัวนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะโอเค ทีนี้เราก็มาที่รหัสผ่านนะคะ เขาบอกว่าอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์นะคะ ก็พยายามใช้เอ่อ เอส แอล เนาะ S L เก้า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  ก็เขาบอกว่าให้ใช้แปดตัวเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่ S L พิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า แล้วก็ยืนยันนะคะ ก็จะเป็น S นะคะ L หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็ทีนี้เนี่ย เวลาเราสมัครไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆ เอ่อ ลืมนะคะ ว่าเราใช้รหัสอะไร ใช้ชื่อ Gmail อะไรต่างๆ เนี่ย เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอหน้านี้ไว้ได้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้พอเพื่อนๆแคปหน้าจอไปแล้วนะคะ ก็สามารถกดที่ถัดไปนะคะ อ่า หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ก็ที่ เอ่อ ถ้าขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ เราก็กดถัดไป อืม ก็ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ มันขึ้นมาตรงที่สีแดงเนี่ย ก็ต้องให้เรากรอกนะคะ ก็กรอกวันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศนะคะ อืม วันที่หนึ่ง มกรานะคะ ตรงนี้จะเป็นปี เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นปีคศนะคะ เป็นปี ตรงนี้นะคะ ก็จะ เอ่อ เป็นปีคศนะคะ ให้เพื่อนเอาปีพศลบด้วย ห้า สี่ สาม นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นปีคศนะคะ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะ เพศ หญิงเนาะ โอเค ก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็ฉันยอมรับ อ่า นะคะ เรียบร้อย แค่นี้เอง เป็นไง ได้ไหมคะ ก็จะ เอ่อ ยินดีต้อนรับคุณซูก้าลักนะคะ เราก็จะได้บัญชี Google มานะคะ ก็หวังว่าในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากการสมัครบัญชี Gmail นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดู เอ่อ เกี่ยวกับการใช้ IT ต่างๆบนมือถือที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย